สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง เลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูล อาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของ @8899โดนและได้พี่น้องยายไพ่บ่ได้เอาแนวทางของ @8899มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยลงนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ค่อยลงยายไพ่ก็ได้บ่ได้เอามาให้เบิ่งนะลงอยู่แต่ว่ายายไพ่บ่เห็นกันแล้วกันว่าจังซี่แล้วเนาะพี่น้องประมาณว่าเพิ่นบ่ค่อยลงเนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า ข้างเทิงนะคะพี่น้องคะข้างบนเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้427นะคะพี่น้องคะ427 437 411เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ลาง9404และ18พี่น้องคะมักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นใดเนาะ ต่อไปเลยจ้าคันยายไพ่บอกเร็วต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่าแปรปกฉลากนะคะพี่น้อง แปรปกฉลากเพิ่นบอกว่าได้มาอยู่ที่850 85 50แล้วก็80นะคะเอามากับพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของควายนำโชคนะคะเนาะควายนำโชคเพิ่นบอกว่าเลย งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นมาได้บนล่างว่าซั่นพี่น้องเด่นมาได้บนล่างเพิ่นบอกว่า04 05 84และ85นะคะยายไพ่เฮ็ดอีหยังบ่ถูกอกถูกใจต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอีหยังบ่ถูกอกถูกใจก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิให้ถูกใจทุกคนก็ถูกใจบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบนดินแผ่นฟ้านะคะพี่น้องคะบนดินแผ่นฟ้ามาครบ2ตัวล่างว่าสั่นยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยนะคะพี่น้องคะ คันตัวเลขหลายยายไพ่ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะต้องขอโทษขอโทษ <laughs> ขอโทษว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนว่าสั่นพี่น้องคะ3ตัวบนชุดเพิ่นจับวินให้แล้วว่าสั่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะสำหรับแนวทางของบนดินแผ่นฟ้านะคะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ยื่น ฝันก้อนสิแจ้งว่าสั่นอาจารย์ยื่นละว่าเนาะฝันก้อนสิแจ้งมักแม่นได้พี่น้องเพิ่นบอกวางสิละข้างบน803ข้างล่าง61นะคะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขฝันอาจารย์ยื่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้มาเบิ่งเลขแลนพี่ตูนเนาะพี่ตูนบอกว่าแลนสาย2เนาะจ้า สายหนึ่งพี่ตูนสิมาบ่าย 2 ครึ่งเนาะค่ะ เอาสาย2ไปก่อนแลนศูนย์ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนงวดนี้เนาะศูนย์ว่าสั่นศูนย์นี่ยังดีล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมานพบอกว่าแคนแคน762เนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสตางค์เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะเลขเด่นงวดที่แล้วเพิ่นให้901มา90เลยเนาะจ้ะน้องงวดนี้567นะคะสำหรับแนวทางเลขวิ่งแอดสตางค์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขดับขาดล่าง5ว่าสั่นพี่น้องอ่ะงวดก่อนดับ2งวดนี้ดับ5โดนโดนมาเถื่อนะคะต่อไปเลยจ้าสายหูดว่าสั่นเกษตรหน้ายาบอกว่าสายหูดบนหูด0กับ1ล่างหูด6กับ1นะคะเอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางด่วนโคราชว่าสั่น058 05และ08เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าขอโทษเด้อพี่น้องเด้อขอความแจ้งเตือนทางเพจนายไพยายไพเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะมาเบิ่งค่ะโค้งสุดท้ายอันก็ต้องจวดว่าสั่น941 41และ51ยออินเตอร์นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขฝันเอ็ดมาหน่อยค่อยหักนะคะเนาะเพิ่นบอกว่า 40 44 และ 47 นะคะพิจารณาจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้สูตรใหม่ด่วนเด้อว่าซั่นเด่นลางว่าซั่นงวดที่แล้วเข่า87นะคะงวดนี้เน้น30นะคะแล้วก็กัน40เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าสายทหารเนาะค่ะอาจจะผู้ใดบ่ทันได้เห็นเนาะงวดที่แล้วเด่นเก่ามา09เนาะงวดนี้เด่นหาอ่ะดับชนเด่นให้เลือกเด่นเด้อพี่น้องเด้อนะคะฮอดมือนี้จวดแล้วหามมีเลขดับเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะเพื่อนบอกว่าข้างบน42ข้างล่างเก่าๆเนาะค่ะพี่น้องยายไพ่จะบอกเนาะค่ะพี่น้องบอกถึง2ช่องเลยผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องนี้ได้ก็ได้จวดไปก่อนเนาะ3เลขสุดสรุปเลขมากยายไพ่เนาะ141เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็2ตัวอยู่ที่ตัดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเนาะ2 2 3 6 6และ35ประมาณนี้มี3คู่2ตัวเนาะมี2 3 6 6 3 5 3ตัวบนเนาะคะ3ตัวบนก็อย่าลืมเอาไปตัดนำเด้อพี่น้องเด้อ141เนาะค่ะสำหรับแนวทางของยายไผ่งวดนี้เนาะต่อไปเลยจ้ะเอาอันนี้เป็นแนวทางมาครบบนเนาะค่ะมาครบ3ตัวบนของแอดวิรัตมาเบิงค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดมานะยายไผ่สิพามาเบิงจวดจัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมาเบิงค่ะครบ3ตัวบน8 7 8 9 1 4นะคะ7 7 8 9 1 4ลองเบิ่งค่ะพี่น้องแต่ว่า1กับมาแห้งเด้มือนี้1กับมาแห้งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางไอตูนบอกว่าดับบน7ดับล่าง3เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ก็จะว่าเขาดีได้พี่น้องเด่นบนเก่านะคะเด่นล่าง4กับ9เอาแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอมักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเตเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ว่าซั่นงวดที่แล้วมาครบบนเพิ่นเนาะจ้างวดนี้3ตัวบนเพิ่นอ่ะ797เนาะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นเพิ่นน่าจะเป็น977ก็ได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เลขอาจจะเบิ้ลก็ได้นะคะพี่น้องคะเนาะ เลขดังหลายเนาะเลขอันเลขมักยายไพมัก94เด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าล่างข้างบนเพิ่นบอกว่า 797 997 นะคะ 97 79 77 99ว่าซั่นข้างล่าง 04 แขนๆกับ 09 เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ขันน้ำมนต์พระอาจารย์ตามลาวเมื่อวานตามลาววันศุกร์นั้นก็เข้าเนาะค่ะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า 7163 93 ก็ได้ 63 ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ91ก็ได้61ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า9มันเหมือนเก่าเนาะแต่ว่าคล้ายๆเหมือนเก่าเพราะว่ามีหางงอเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทาง3ตัวบนเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของคนเอ็ดชายแดนนะคะเพิ่นบอกว่า548 148นะคะแล้วก็948 538 2ตัว48 38 49 39คนชายแดนเนาะต่อไปเลยจ้ะมาตัวค่าบอกว่าเด่น7กับ6เนาะพี่น้องเนาะ7กับ6ว่าสั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะรวยล้นฟ้าเนาะรวยล้นฟ้าอย่าไพ่อ่าน3ตัวให้เด้อพี่น้องเด้อ109 410 941 094นะคะอ่ะการเฮ็ดอิหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าพิทยาธรว่าสั่นเด่นบน4เด่นล่าง6เนาะค่ะเนาะอันนี้ทะเบียนรถผู้ว่าว่าสั่น7775ว่าสั่น7777 775แล้วก็75เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะสรุปล่างว่าสั่นวิ่งหากับ6เนาะจ้ะเด่น05 15 75เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าแต้ม3ตัวบนว่าสั่นอ่ะน่าจะเป็นจังซี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอได้เลย ขอเลขหน่อยว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะอ่ะผู้ใดมักอันนี้ก็ติดตามทางเพจยายไพสี Channel ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะคนติดตาม 60,000 กว่าคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักทางเพจก็ลงให้ตลอดคือกันนะคะพี่น้องนะบ่ว่าตำลาวตำไทยเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนตามล็อกนะคะ211 711 261และ761นะคะต่อไปเลยจ้ะแอดราชนกบอกว่าบอกสมาชิกเนี่ยเด้อว่าสั่นข้างบนให้จวด11เด้อว่าสั่นงวดที่แล้วบอกให้จวด87ล่างงวดนี้บอกให้จวดบน11ว่าสั่นต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่ารัฐบาลงวดนี้205 2025 52ว่าสั่นอ่ะข้างล่าง69 96แขนๆตัวเดียวมักกะจวดว่าสั่นโค้งสุดท้ายแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้519ว่าสั่นพี่น้องอันดับ2เพิ่นบอกว่า603อันดับ3 597ว่าสั่นเนาะ มาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดฟังฟางเข้าฟางเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 8 80 81 84 เน้นตัวเดียวก็คือ 83 183 ฟังฟางแอดเข้าฟางเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า